ที่นี่คือศาลเจ้าปู่เจ้าย่าหนองโก สถานที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นที่เคารพสักการะบูชาของชาวอำเภอกระนวน มาหลายสิบปีร้อยปี เป็นที่ประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นองค์ปุงเถากง ปุงเถาม่า เจ้าปู่เจ้าย่าหนองโก ศาลหลักเมือง องค์พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย ที่คอยดูแลปกปักรักษา ลูกหลานชาวอำเภอกระนวน มาหลายรุ่นหลายสมัย ให้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข มีความรักใคร่สามัคคีกลมเกลียวกัน ได้ผ่านพ้น ภัยพิบัติอุปสรรคต่างๆ มาเนิ่นนาน จนเห็นความเติบโตของเมืองกระนวนของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกระนวนจนทุกวันนี้ และในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับวันตรุษจีนหรือวันขึ้นปีใหม่จีนที่กำลังจะมาถึงนี้ ทางคณะกรรมการศาลเจ้าร่วมกับพ่อค้าประชาชน ได้ร่วมกันจัดงานสมโภชฉลองตรุษจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โดยจะเริ่มวันไหว้ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีการเริ่มพิธีไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำปี เป็นการเริ่มศักราชใหม่ เริ่มปีใหม่ นำพาซึ่งสิ่งดีๆ โชคลาภ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองและครอบครัว ให้มีความสุขความเจริญ ก้าวหน้าในทุกๆด้าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จึงอยากจะเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นชาวกระนวน หรือพ่อแม่พี่น้องพื้นที่ใกล้เคียง ได้มีโอกาสเข้ามากราบไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ให้ช่วยดลบันดาล ปกปักรักษา ให้ทุกๆท่าน มีความสุขความเจริญ แคล้วคลาดจากภัยอันตรายทั้งปวง ให้ท่านและครอบครัว รุ่งเรืองก้าวหน้าในทุกๆด้าน ในสถานที่ ก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเสาหลักเมืองคู่บ้านคู่เมืองของเรามาเป็นร้อยปี มีองค์พระโพธิสัตว์ เจ้าแม่กวนอิม ซึ่งเป็นที่เคารพสักการะของพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอกระนวน หลายรุ่นหลายสมัย ก็ขอเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน เข้าร่วมงานเทศกาลตรุษจีนอำเภอกระนวน ในวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เริ่มเวลา สิบแปด นาฬิกา ที่จะถึงนี้ ให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเองและครอบครัว ร่วมถ่ายรูป เช็คอินนะครับ สถานที่ซึ่งได้ประดับไฟมงคล โคมแดง โคมมงคลต่างๆ ให้อย่างสวยงาม เก็บไว้เป็นภาพประทับใจ ให้เกิดเรื่องราว สามารถที่จะถ่ายทอดให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้รับทราบถึงประเพณีอันงดงามนี้ต่อไป